สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ มาพร้อมกับสาระดีๆอีกเช่นเคยนะคะ ก็เป็นโทนการแต่งหน้าออกเป็นโทนสีแบบชมพูชมพูหวานๆนะคะ แต่ก็ เนี่ยค่ะ โทนนี้ ไม่ได้หวานมากนะคะ ก็เป็นชมพูผสมแดงๆนิดนึงนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปแต่งกันเลยค่ะ ก็เช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะแต่งหน้าก็ ลงครีมบำรุงนะคะ กันแดดแล้วก็แป้งเช่นเคยนะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่มแต่ง หน้ากันเลย อย่างที่บอกไปนะคะ วันนี้จะออกเป็นโทนชมพูชมพูหวานๆ เริ่มที่คิ้วเช่นเคยค่ะ
จะไม่ให้ใครได้ลิ้มลองเพราะเธอคือคนที่ฉันจองต่อให้ใครมาแยกเราไปจากกันความรู้สึกดีๆที่มีเธอนั้นจะยังคงอยู่ชั่วนิรันดร์เธอใช่ไหมที่เป็นนางฟ้าในนิยายฉันพร้อมจะเป็นดังเจ้าชายคอย take care ดูแลเธออยู่เคียงข้างกายจะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเหินจะคอยร่วมเดินเป็นกำลังใจให้ตัวเธอนั้นได้ก้าวไปเคยนึกเสมอว่าใจฉันอยู่ทางข้างซ้ายแต่ที่ไหนได้หัวใจฉันนั้นอยู่ข้างเธอเราไม่ใช่โออิชิกรีนทีที่ลงทุนนิดเดียวแล้วจะได้มากินฟรีเธอก็คิดเหมือนกันใช่ไหมช่วยบอกทีแล้ววันไหนที่เราจะได้คบกันช่วยตอบทีตกลงรักแล้วใช่ไหมจะ
คิ้วมาแล้วค่ะ ต่อไปไล่ดั้งค่ะ
กันมาตั้งนานตั้งแต่เมื่อวานก็นานแล้วเห็นกันมากี่ปีโอ้แม่คนนี้เธอยังคงงามเนาะเธอยังคงสวยใสและยังคงรักหมดใจคือเธอคนนี้แหละใช่สวยงามน่ารักบาดใจใช่ไหมที่เป็นนางฟ้าในนิยายฉันพร้อมจะเป็นดังเจ้าชายคอย take care ดูแลเธออยู่เคียงข้างกายจะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเหินจะคอยร่วมแรงเป็นกำลังใจให้ตัวเธอนั้นได้ก้าวไปวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงจะยังเป็นเธออยู่ไหมก็ตั้งแต่เธออยู่ไกลไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนเพียงแค่สนใจพอมาดังลำบากใจยังต้องพูดทำไมที่ออกมาจากใจขอโทษทีถึงแม้ไม่มีวิธีที่ทำให้เธอคืนมาแต่มีวิธีที่ทำให้เธอนอนหลับไปในทุกๆเช้าที่ตื่นนอนขึ้นมาจะโอบกอดเธอตลอดเวลาจะไม่
ต่อไปแต่งตาค่ะ
รักรักรัก
เช่นเคยลงสีโทนขาวก่อนนะคะ
ว่ารักและเตือนก็ยังบักกล้าฮักก็ลองลงมาพอและจะเป็นกันนางฟ้าอยู่บนหันกามาฮักกับเปิ้นพอนาบัดเจอคือนางฟ้าดอกนาที่เป็นนางฟ้าในนิยายฉันพร้อมจะเป็นดังเจ้าชายคอย take care ดูแลเธออยู่เคียงข้างกายจะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเหินจะคอยร่วม
ต่อด้วยสีครีมค่ะ
ฉันรักไปแล้วแต่เธอไม่รักก็แล้วแต่คิดว่าสวยแล้วทำตัวอย่างแต่คิดว่าดีก็แล้วแต่เพราะยังไงก็ยังจะตีไม่มีข้อแม้ จะพาเธอไปกราบพ่อแม่เธอเป็นดั่งนางฟ้าที่อยู่สูงใช่ไหมฉันเป็นคนธรรมดาที่อยู่สูงตรงไหนแต่ฉันคือคนที่รักเธอหมดหัวใจและให้ตื้อแค่ไหนก็ยังจะหวังรัก
ต่อไปก็หาโทนสีออกชมพูที่ พอดีนะคะ ไม่ต้องเข้มมาก ลงไปที่บริเวณส่วนท้ายของเปลือกตา อันนี้ไม่ทาเต็มเปลือกตานะคะ เอาแค่บริเวณท้ายๆ
ตอนที่คุณส่งยิ้มมา ภาพที่เห็นกับตาทำเอาใจฉันแทบละลายมันโนว่าเธออยู่ข้างกายจนใคร
อันนี้ครูฝ้ายออกเป็นชมพูออก แดงๆนิดนึงด้วยนะคะ
นางฟ้าในนิยายฉันพร้อมจะเป็นดังเจ้าชายคอย take care ดูแลเธออยู่เคียงข้างกายจะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเหินจะคอยร่วมเดินเป็นกำลังใจให้ตัวเท่านั้นก็ตามไปที่คำพูดหนึ่งคำที่อยากจะบอกกับคำถามเหล่านั้นรอเธอมาช่วยบอกจะรู้บ้างไหมว่าคนคนนี้กำลังแอบชอบทำทุกมนต์ที่แม้แต่แห้วก็ได้ลองเคยไปขอไว้พบใครสักคนคนที่รักกันและยอมทนจนวันนี้ได้เจอเธอไม่น่ามนฉันจึงต้องขอบคุณด้วยการแก้บนเปรียบเธอเป็นมะม่วงดองที่ฉันชอบกินและชอบมองจะไม่ให้ใครได้ลิ้มลองเพราะเธอคือคนที่ฉันจองต่อให้ใคร
แล้วก็หาสี ที่ออกโทนม่วงๆนิดนึงนะคะ ม่วง เพื่อที่จะแตะที่บริเวณ ท้ายๆของเปลือกตาเรา
ใจฉันอยู่ทางข้างซ้ายแต่ที่ไหนได้หัวใจฉันมันอยู่ข้างเธอเราไม่ใช่โออิชิกรีนทีที่คุยนิดเดียวเราจะได้กลิ่น
อันนี้จะม่วงแบบเข้มๆนิดนึง นิดเดียวนะคะที่บริเวณท้ายของเปลือกตาเรา
รักเดียวพอคนที่ไร้เหตุผลจะไม่ไปไหนเลยคอยรอเธอคือทั้งชีวิตและคนเดียวที่ฉันรอคบกันมาตั้งนานตั้งแต่เมื่อวานก็นานแล้วเห็นกันมากี่ปีโอ้แม่คนดีเธอยังคงงามเนาะเธอยังคงสวยใสและยังคงรักหมดใจคือเธอคนนี้แหละใช่สวยงามน่ารักบาดใจใช่ไหมที่เป็นนางฟ้าในนิยายฉันพร้อมจะเป็นดังเจ้าชายคอย take care ดูแลเธออยู่เคียงข้างกายจะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเหินจะคอยร่วมเดินเป็นกำลังใจให้ตัวเท่านั้นก็ตามใจวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรจะยังได้เจอ
จากนั้นนะคะ
เธออยู่ไกลไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน
ใช้โทนสีออกชมพู
จากใจขอโทษทีถึงแม้ไม่มีวิธีที่ทำให้เธอคืนมาแต่มีวิธีที่ทำให้เธอนอน
ไล่ตรงบริเวณ
นอนขึ้นมาจะโอบกอดเธอตลอด
หัวตาตรงนี้นะคะ ให้เด่นขึ้นมา
รักรักจะบอกว่าฮักฮักฮักเป็นบัดเจ็บเป็นผีบ้านักและตัวก็ยังบักลาฮักก็ลองลงมาพอแล้วจะเป็นกันนางฟ้าอยู่บนหันกามาฮักกับเปิ้นพอนะบัดเสียถึงนางฟ้าลงนาใช่ไหมที่เป็นนางฟ้าในนิยายฉันพร้อมจะเป็นดังเจ้าชายคอย
จากชมพูนี้
take care ดูแลเธออยู่เคียงข้างกายจะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเหิ จะคอยร่วมเดินเป็นกำลังใจให้ตัวเธอนั้นได้ก้าวไปเคยนึกเสมอว่าใจฉันอยู่ทางข้าง
ตอนนี้มันยังไม่กลืนกันนะคะ สีมันยังแยกชั้นอยู่ แล้วก็เบลนค่ะ
ไปแล้วแต่เธอไม่รักก็แล้วแต่คิดว่าเธอทำตัวอย่างแต่คิดว่าก็แล้วแต่ยังไงก็ยังจะตื้อไม่มี
เบลนให้มัน เข้ากันนะคะ โดยเบลนจากข้าง
จะไปกราบพ่อแม่เธอเป็นดั่งนางฟ้าที่อยู่สูงใช่ไหมฉันเป็นคนธรรมดาที่อยู่สูงตรงไหนแต่ฉันคือคนที่รักเธอหมดหัวใจจะให้ตื้อแค่ไหนก็ยังจะหวังรัก
ท้ายเปลือกตาเข้ามาหาข้างในนะคะ ทำเช่นกันสองข้างค่ะ
นึกถึงครั้งที่มองตาคล้ายกับโลกจะหยุดหมุนเมื่อตอนที่คุณส่งยิ้มมา ภาพที่เห็นกับตาทำเอาใจฉันแทบละลายมันโนว่าเธออยู่ข้างกายจนใครต้องยอมและชิดซ้ายคือเธอใช่ไหมที่เป็นนางฟ้าในนิยายฉันพร้อมจะเป็นดังเจ้าชายคอย take care ดูแลเธออยู่เคียงข้างกายจะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเหินจะคอยร่วมเดินเป็นกำลังใจให้ตัวเธอนั้นได้ก้าวไปมีคำพูดอยู่หนึ่งคำที่อยากจะบอกแต่คำถามเหล่านั้นรอเธอมาช่วย
เดี๋ยวเราจะมากรีดตากันนะคะ วันนี้ใช้อายไลเนอร์แบบสีไม่เข้มมากนะคะ
ต้องแค่รอแค่ไปขอไว้เพราะใจ
ไม่ใช่ดำสนิท
และยอมทนจนวันนี้ได้เจอเธอไม่น่ามนฉันจึงต้องขอบคุณด้วยการลำแก้บนเปรียบเธอเป็นมะม่วงดองที่ฉันชอบกินและชอบมองจะไม่ให้ใครได้ลิ้มลองเพราะเธอคือคนที่ฉันจองต่อให้ใครมาแยกเราให้จากกันความรู้สึกดีๆที่มีให้เธอนั้นจะยังคงอยู่ชั่วนิรันดร์เธอใช่ไหมที่เป็นนางฟ้าในนิยายฉันพร้อมจะเป็นดังเจ้าชายคอย take care ดูแลเธออยู่เคียงข้างกายจะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเหินจะคอยร่วมเดินเป็นกำลังใจให้ตัวเธอนั้นได้ก้าวไปเคยนึกเสมอว่าใจฉันอยู่ทางข้างซ้ายแต่ที่ไหนได้หัวใจฉันนั้นอยู่ข้างเธอเราไม่ใช่โออิชิกรีนทีที่ลงทุนนิดเดียวแล้วจะได้มากินฟรีเธอก็คิดเหมือนกันใช่ไหมช่วยบอกทีแล้ววันไหนที่เราจะได้คบกันช่วยตอบทีตกลงรักแล้วใช่ไหมจะให้แม่ไปขอจะเลิกนิสัยเจ้าชู้มีรักเดียวพอวันที่ไรเหตุผลจะไม่ไปไหนเลยคอยมองเธอคือทั้งชีวิตในคนเดียวที่ฉันรอกันมาตั้งนานตั้งแต่เมื่อวานก็นานแล้วเห็นกันมากี่ปีโอ้แม่คนนี้เธอยังคงงามเนาะเธอยังคงสวยใสและยังคงรักหมดใจคือเธอคนนี้แหละใช่สวยงามน่ารักบาดใจใช่ไหมที่เป็น
หนึ่งข้างแล้วค่ะมาอีกครั้ง ดัดขนตาค่ะ
จะเป็นดังเจ้าชายคอย take care ดูแลเธออยู่เคียงข้างกายจะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเหินจะคอยร่วมเดินเป็นกำลังใจให้ตัวเธอนั้นได้ก้าวไปวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรจะยังเป็นเธออยู่ไหมก็ตั้งแต่เธออยู่ไกลไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนเพียงแค่สนใจความรักและบาดใจมีความพูดข้างในที่ออกมาจากใจขอโทษทีถึงแม้ไม่มีวิธีที่ทำให้เธอคืนมาแต่มีวิธีที่ทำให้เธอนอนหลับตาในทุกๆเช้าที่ตื่นนอนขึ้นมาจะโอบกอดเธอตลอดเวลาและจะไม่ทำให้เสียน้ำตารักรักรักจะบอกว่าฮักฮักฮักเป็นแบบใจเป็นพี่บ้านักและตัวก็ยังบักกล้าฮักก็ลองลงมาพอและจะเป็นกันนางฟ้าอยู่บนหันกามาฮักกับเปิ้นพอนะบัดเสียถึงนางฟ้าหรอกนะที่เป็นนางฟ้าในนิยายฉันพร้อมจะเป็นดังเจ้าชายคอย
ปัดขนตาค่ะ
take care ดูแลเธออยู่เคียงข้างกายจะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเหินจะคอยร่วมเดินเป็นกำลังใจให้ตัวเธอนั้นได้ก้าวไปเคยนึกเสมอว่าใจฉันอยู่ทางข้างซ้ายแต่ที่ไหนได้หัวใจฉันมันอยู่ข้างเธอฉันรักไปแล้วแต่เธอไม่รักก็แล้วแต่คิดว่าสวยแล้วทำตัวหญิงแต่คิดว่าดีก็แล้วแต่เพราะยังไงก็ยังจะตื้อไม่มีข้อแม้สักวันหนึ่งจะพาเธอไปกราบพ่อแม่เธอเป็นดั่งนางฟ้าที่อยู่สูงใช่ไหมฉันเป็นคนธรรมดาที่อยู่สูงตรงไหนแต่ฉันคือคนที่รักเธอหมดหัวใจจะให้ตื้อแค่ไหนก็ยังจะหวังรักเธอ โอ้โอ้โอ้ no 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 โอ้โอ้ no no no
ต่อไปจะเป็นลงแก้มค่ะ วันนี้แก้มก็ต้องออกเป็นโทนสีชมพูนะคะ
ตอนที่คนตรง
สีชมพู
ทำเอาใจฉันแทบละลายมันโนว่าเธออยู่ข้างกายจนใครต้องยอมและชิดซ้ายคือเธอใช่ไหมที่เป็นนางฟ้าในนิยายฉันพร้อมจะเป็นดังเจ้าชายคอย take care ดูแลเธออยู่เคียงข้างกายจะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเหินจะคอยร่วมเดินเป็นกำลังใจให้ตัวเธอนั้นได้ก้าวไปมีคำพูดอยู่หนึ่งคำที่อยากจะบอกกับคำถามเหล่านั้นที่รอเธอมาช่วยตอบจะรู้บ้างไหมว่าคนคนนี้กำลังแอบชอบทำทุกหนทางแม้จะแห้วไปหลายรอบแค่ไปขอไว้พบใครสักคนคนที่รักกันและยอมทนจนวันนี้ได้เจอเธอไม่น่ามนฉันจึงต้องขอบคุณด้วยการลำแก้บนเปรียบเธอเป็นมะม่วงดองที่ฉันชอบกินและชอบมองจะไม่ให้ใครได้ลิ้มลองเพราะเธอคือคนที่ฉันจองต่อให้ใครมาแยกเราไปจากกัน
จากนั้นต่อด้วยปากค่ะ สีต้องออกชมพูเช่นกันนะคะ นี่ก็จะเลือกใช้สีออกชมพูเข้มๆนิดนึง เพราะว่าตาเราก็เป็นชมพูนะคะ แต่มันก็ออกชมพูออกแดงๆด้วย
ใช่ไหมช่วยบอกทีแล้ววันไหนที่เราจะได้คบกันช่วยตอบทีตกลงรักแล้วใช่ไหมใจแม่ไปขอจะเลิกนิสัยเจ้าชู้มีรักเดียวพอวันนี้ไรเหตุผลจะไม่ไปไหนเลยคอยงอเธอคือทั้งชีวิตและคนเดียวที่ฉันรอคบกันมาตั้งนานตั้งแต่เมื่อวานก็นานแล้วเห็นกันมากี่ปีโอ้แม่คนนี้เธอยังคงงามเนาะเธอยังคงสวยใสและยังคงรักหมดใจคือเธอคนนี้แหละใช่สวยงามน่ารักบาดใจใช่ไหมที่เป็นนางฟ้าในนิยายฉันพร้อมจะเป็นดังเจ้าชายคอย take care ดูแลเธออยู่เคียงข้างกายจะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเหินจะคอยร่วมเดินเป็นกำลังใจให้ตัวเธอนั้นได้ก้าวไปวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรจะยังได้เจออยู่ไหมก็ตั้งแต่เธออยู่ไกลไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนเพียงแค่สนใจทำมันทำให้ลำบากใจมีคำพูดข้างในที่ออกมาจากใจขอโทษทีถึงแม้ไม่มีวิธีที่ทำให้เธอคืนมาแต่มีวิธีที่ทำให้เธอนอนหลับตาในทุกๆเช้าที่ตื่นนอนขึ้นมาจะโอบกอดเธอตลอดเวลาและจะไม่ทำให้เสียน้ำตารักรักรักจะบอกว่าฮักฮักฮักเป็นบาดเจ็บเป็นพี่บ้ นักและตัวก็ยังบักกล้าฮักก็ลองลงมาพอและจะเป็นกันนางฟ้าอยู่บนหันกามาฮักกับเปิ้นพอนาบักเสียถึงนางฟ้าหรอกนะ
เสร็จแล้วค่ะแต่งหน้าวันนี้
เจ้าชายคอยแค่ดูแลเธออยู่ที่ข้างกายจะไม่มีวันไหนที่ห่างไกลและห่างเหินจะคอยร่วมแรงเป็นกำลังใจให้ตัวเธอนั้นได้ก้าวไปเคยนึกเสมอว่าใจฉันอยู่ทางข้างซ้ายแต่ที่ไหนได้หัวใจฉันนั้นอยู่ข้างเธอฉันรักไปแล้วแต่เธอไม่รักก็แล้ว
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นคลิปพาทำผมลอนแบบสวยๆแบบเป็นธรรมชาตินะคะ ก็ใครที่สนใจก็ติดตามต่อเลยนะคะ
ฉันเป็นคนธรรมดาที่อยู่สูงตรงไหนแต่ฉันคือคนที่รักเธอหมดหัวใจจะให้ตื้อแค่ไหนก็ยังจะหวังรักเธอ โอ้โอ้โอ้ no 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 โอ้โอ้ no no no.